อันนี้เป็น ปั๊มน้ำ submerse นะครับยี่ห้อ Handuro นะครับ ขนาดปั๊มก็ท่อออก3 นิ้ว นะ ใช้แผง mono 400 วัตต์ 8 แผงนะครับนะ ใช้8 แผง อันนี้เป็นท่อ3 นิ้วนะครับไหลเต็มดีแดดก็ประมาณ 11 โมง ครับ 11 โมงเช้า อันนี้ไหลเต็มท่อดีนะครับ อันนี้ขนาด ท่อ3 นิ้วนะครับนะ อันนี้เป็นบ่อขนาด8 นิ้วนะครับ เป็น บ่อ ขนาด6 นิ้วลงไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องมาควรเป็น บ่อ8 นิ้วถึงจะลงเสมอได้นะครับอันนี้ไหล เป็นท่อดีนะไหลดี ใช้แผงโมโน408 แผงนะครับ อันนี้ไหลดีนะครับน้ำ บ่อน้ำดีมากเลย เนี่ย ไหล อันนี้นี่เพิ่งเปิดนะเนี่ยเพิ่งเปิดได้ไม่กี่นาทีเพิ่งนาทีกว่า อันนี้ไหลประมาณนี้ ไหลเยอะอันนี้เป็นท่อ3 นิ้วนะครับเนี่ย ซึ่งเป็นบ่อแรก ของ น้องพระรอมเลยครับเนี่ย ที่เอามาลองลงดู นะครับ เป็นบ่อแรกของน้องพระรอมที่ เอาเสมอ3 นิ้วลง ไหลดีครับน้ำเพิ่นดีนะครับเนี่ย เป็นปั๊ม submerse ยี่ห้อ Handuro นะครับ ท่อ3 นิ้วน้ำ30 คิวนะครับ ถือว่าเยอะมาก โอ้หลายนะ อันนี้ก็อยู่กับสภาพแดดครับมันแดด ที่ นั่นกว่านี้มันก็น่าจะ แรงกว่านี้นะ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อได้ครับช่างเขียวโซลาร์เซลล์ 0615937024 หรือว่าสั่นไปที่ร้านก็ได้นะครับร้านไลท์ติ้งพลัสชัยภูมิบ้านค่ายเฮานี่ครับ ไหลดีนะครับ ขอบคุณครับ